เจริญพรยอดนักสร้างบารมีผู้มีบุญทุกท่าน บุญ คำเดียวสั้นๆแต่ทรงอานุภาพยิ่งใหญ่ บุญนั้น เป็นธาตุบริสุทธิ์ ถามว่าเกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นที่ใจของเรา เกิดเมื่อไหร่ เกิดทุกครั้งที่เราละชั่ว ทำความดี ทำใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ซึ่งทุกวันนี้ เราจะต้องมีบุญมากๆ เพื่อจะได้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไป คนมีบุญน้อย อุปสรรคก็มีมาก คนมีบุญมาก อุปสรรคก็มีน้อย ส่วนคนที่มีบุญสำเร็จทุกอย่าง บุญนั้น เราทำบ่อยๆ เหมือนน้ำจุดทีละติงยังเต็มตุ่มได้ฉันใด บุญก็เช่นกัน ในภาวะวิกฤตแบบนี้ อยากจะให้ทุกคนอยู่ในบ้านอยู่ในบุญ ได้สั่งสมบุญ อาราธนาศีล สวดมนต์นั่งสมาธิ ซึ่งเราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ตรงกันข้าม เรามีแต่ความสุขเพิ่มขึ้นทุกวัน ก็ขอให้พวกเราได้ใจใสใจสบายอยู่ในบุญ แล้วก็ ทำทุกวันให้เกิดความสุข พระอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจ แล้วก็สู้วิกฤตนี้ยิ่งขึ้นไป ก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะ เจริญพร